วันนี้เนี่ยอิงก็จะมาพูด 5 สิ่งสมาชิกศรีกรุงต้องรู้หรือว่าสมาชิกใหม่ๆนะคะที่กำลังจะตัดสินใจเนาะเข้ามาทำธุรกิจกับศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะมีอะไรบ้างนะคะที่ เป็นพื้นฐานเลยสำคัญเลยนะคะที่เราต้องรู้เนาะ อันนี้เห็นสไลด์อยู่นะคะ ก็อันดับที่1เลยนะคะก็คือทีมงานของพวกเราเองนะคะก็คือพวกเรานะคะอยู่ในทีมงานก็คือทีมงานทิพย์วิจิตรนะคะซึ่งมีพี่ตั้มนะคะกาญจนะวิจิตรแล้วก็พี่เปิ้ลนะคะสุทธาทิพย์วิจิตรนะคะเป็นผู้ก่อตั้งเนาะ ทีมงานหลักของเราเนี่ยก็คือทีมงานทิพย์วิจิตรนะคะแล้วก็แยกออกไปนะคะเป็นผู้นำสายงานต่างๆนะคะผู้นำสายงานต่างๆเนี่ยก็คือที่ปรึกษาหรือว่าผู้แนะนำของแต่ละท่านนั่นเองนะคะใครที่เป็นคนเชิญหรือว่าชวน สมาชิกเข้ามาเป็น สมาชิกในศรีกรุงโบรกเกอร์นั่นแหละค่ะคือผู้แนะนำหรือว่าที่ปรึกษาของท่านนะคะที่แตกย่อยออกไปเป็นสายงานต่างๆเนาะสำหรับทีมงานทิพย์วิจิตรเองนะคะปัจจุบันนี้นะคะก็มีสมาชิกอยู่ในทีมงานเกือบ 70,000 คนแล้วนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาเนาะร่วมธุรกิจกับพวกเรานะคะ เรื่อยๆนะคะ ต่อไปเมื่อเรารู้จักกับทีมงานแล้วเนาะเราก็ไปรู้จักกับบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะหลายๆคนคงสงสัยว่าเฮ้ยศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยเป็นใครนะคะเกิดมาจากอะไรนะคะใช่กรุงศรีหลายครั้งก็มีคนบอกว่าเฮ้ยใช่กรุงศรีอยุธยาหรือเปล่าไม่ใช่นะคะศรีกรุงโบรกเกอร์ก็คือศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะมีเฮียศรีกรุงนะคะอรุณสวัสดีเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นประธานกรรมการนะคะและท่านถัดมาที่สมาชิกหรือว่าทุกท่านเห็นเนี่ยค่ะก็คือคุณบีพงษ์ธวัฒน์นะคะท่านนี้ก็เป็นลูกเขยของเฮียศรีกรุงเนาะก็เข้ามาบริหารงานนะคะ ต่อจากเฮียศรีกรุงนั่นเองนะคะท่านต่อมาก็คือเป็นลูกสาวคนโตของเฮียศรีกรุงนะคะคุณนวพรนะคะท่านนี้ก็จบปริญญาโทด้านการเงินนะคะแล้วก็มาวางแผนเกี่ยวกับ ทางการเงินทุกอย่างนะคะของศรีกรุงโบรกเกอร์รวมถึงการจ่ายผลประโยชน์ต่างๆนะให้กับสมาชิกด้วยนะคะท่านต่อมานะคะคุณจอยนะคะก็เป็นผู้บริหารนะคะอีกท่านหนึ่งเป็นลูกสาวของเฮียศรีกรุงค่ะก็มาบริหารในส่วนงานของประกันชีวิตนะคะศรีกรุงโบรกเกอร์ประกันชีวิตนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ จริงๆแล้วที่อิงมาแนะนำบริษัทให้พวกเราได้รู้จักกันก่อนเพราะอะไรเพราะอิงมองว่าถ้าวันนี้ค่ะเรารู้จักบริษัทมากแล้วก็ชัดเจนนะคะมันจะทำให้สมาชิกทุกท่านเนี่ยเกิดความมั่นใจใช่ไหมคะในการที่จะทำธุรกิจเนาะไม่ว่าเราจะไปทำธุรกิจอะไรที่ไหนก็ตามแต่วันนี้เนี่ยถ้าเรารู้นะคะเราก็จะเกิดความมั่นใจและสามารถก้าวนะคะไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ได้ไม่ยากนะคะ ลองดูตึกแรกนะคะของศรีกรุงโบรกเกอร์เนาะภาพแรกนะคะเป็นแค่ห้องแถวพาณิชย์ธรรมดาเลยนะเห็นไหมคะตอนปี 2533 นะคะเฮียศรีกรุงเนาะก็เปิดธุรกิจนะคะเป็นห้องแถวธรรมดาแบบนี้เลยค่ะก่อนที่จะก้าวมานะคะเป็นสำนักงานใหญ่ที่ศรีกรุงบางบอนนะคะก่อนที่จะพัฒนามาเป็นรูปที่3นะคะซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่นะคะที่กำลังจะแล้วเสร็จนะในปี 2565 นี้นะคะซึ่งวันนี้ที่เราคุยกันอยู่นะคะก็มีการพัฒนาปรับปรุงเนาะอยู่นะคะให้เป็นรูปที่3นี้นะคะแล้วก็ภายในตึกเนี่ยก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะให้กับสมาชิกเนาะทุกๆทีมงานนะคะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้เติบโตนะคะในธุรกิจของประกันวินาศภัยแล้วก็ประกันชีวิตแบบครบวงจรนะคะต่อมานะคะรางวัลนะคะที่ศรีกรุงการันตีให้กับพวกเราได้เกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้นอีกนะคะก็คือความสำเร็จที่ได้จากการเป็น ในหน้าประกันนิติบุคคลดีเด่นนะคะปี 2561 ถึงปี 2562 เนาะรวมถึงปีล่าสุดนะคะปี 2563 ที่ ของเรานะคะในหน้าประกันชีวิตนะคะก็ได้รับรางวัล ที่มีเกียรตินี้ด้วยนะคะก็คือรางวัลประกันชีวิตนิติบุคคลดีเด่นแห่งปี 2563 ค่ะอันนี้ก็เป็น2สิ่งพื้นฐานแล้วเนาะที่วันนี้นะคะเราเข้ามานะคะแล้วเรารู้จักทีมงานนะคะแล้วก็รู้จักบริษัทแล้วเนาะซึ่งจริงแล้วแอบโม้นิดนึงนะคะจริงๆทีมงานทิพย์วิจิตรเนี่ยก็เป็นทีมงานอันดับหนึ่งของบริษัทด้วยนะคะก็ขอให้พวกเราทุกคนนะคะภาคภูมิใจเนาะ ต่อไปนะคะพอเรารู้จักบริษัทแล้วก็รู้จักทีมงานแล้วนะคะทีนี้ทุกๆคนที่เข้ามาในธุรกิจนี้แน่นอนว่าเราทุกคนก็คงอยากที่จะเข้ามาสร้างรายได้เสริมถูกไหมคะหรือบางคนก็มองหาโอกาสที่จะลดรายได้ลดรายจ่ายไม่ได้ลดรายได้ลดรายจ่ายนะคะซึ่งธุรกิจนี้จะตอบโจทย์ให้กับทุกคนหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าช่องทางรายได้หลักๆเนี่ยของศรีกรุงโบรกเกอร์มีอะไรบ้างนะคะ ศรีกรุงโบรกเกอร์เองนะคะเราดำเนินธุรกิจด้วยแผนการตลาด MGM ซึ่งวันนี้นะคะอิงจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมากสำหรับแผนธุรกิจนี้เนาะแต่เป็นสิ่งที่อิงมองว่าสมาชิกทุกคนค่ะเป็นพื้นฐานเลยนะจากรายได้ที่เราจะสร้างหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยค่ะที่เราจะต้องรู้นะคะรายละเอียดของแผนธุรกิจนี้ซึ่งจริงแล้วไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะแผนการตลาดเองนะคะรายได้หลักๆของ MGM หรือว่า Member Get Member สมาชิกแนะนำสมาชิกเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด3ช่องทางนะคะก็คือ 1 เมื่อวันนี้เราสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกปุ๊บนะคะซื้อใช้เราได้รับส่วนลดนะคะจากทุกผลิตภัณฑ์ฝั่งประกันวินาศภัยนะคะ รับส่วนลดภายในครอบครัวหมายถึงว่าวันนี้ อิงนามสกุลบุญช่วยงานทุกงานนะคะที่เป็น นามสกุลบุญช่วยนะคะสามารถเอามาแจ้งงานเข้ารหัสของเราได้ทันทีแล้วก็รับส่วนลดทางการค้าไปเลย นะคะส่วนที่สองเมื่อเราเข้ามาสู่ธุรกิจนี้แล้วแล้วเรามองว่าโอเคเราอยากที่จะมีรายได้เพิ่มอีกนะ เราต้องทำยังไงนะคะวันนี้นะคะธุรกิจของเราถูกต้องตามกฎหมายเนาะเราจะต้องทำตามกฎของ กฎหมายนะคะคือคปภ.เนี่ยก็มีการบังคับหรือว่าออกกฎหมายมาควบคุมธุรกิจนะคะคนที่จะขายกินค่าคอมได้เนาะก็คือวันนี้เราจะต้องมีบัตรนายหน้านะคะก็คือไปสอบบัตรนายหน้านั่นเองนะคะ สอบบัตร ใบอนุญาตนายหน้าเนี่ยของศรีกรุงโบรกเกอร์ก็จะเป็น2ใบนะคะก็คือมี1ใบอนุญาตนายหน้าฝั่งประกันวินาศภัยนะคะ2ก็คือใบอนุญาตนายหน้าฝั่งประกันชีวิตนะคะสองฝั่งนี้ซึ่งตัวของทีมงานและบริษัทเองนะคะก็มีการ อบรมมีแนวข้อสอบต่างๆนะคะเพื่อสนับสนุนให้สมาชิกใหม่ๆเนี่ยไปสอบให้ได้เพื่อรับรายได้เพิ่มจากส่วนนี้ด้วยนะคะส่วนที่3นะคะ แนะนำสร้างทีมงานนะคะวันนี้คุณก็รับในส่วนค่าบริหารไปนั่นเองนะคะ ซึ่งสมาชิกหลายๆท่านนะคะที่มีรายได้หลักแสนเนาะก็มาจากข้อที่3นี้นะคะตัวนี้น่าสนใจนะเป็นไกด์ไลน์นะคะให้กับสมาชิกใหม่ๆนะคะไปลงรายละเอียดเนาะในการทำนะคะเพื่อที่จะสร้างรายได้ passive หลักแสนต่อเดือนได้นะคะ มาถึงสิ่งที่4นะคะที่สมาชิกใหม่ๆหรือว่าเราจะต้องทราบทุกคนเห็นด้วยไหมจริงๆแล้วก็คือเป็นผลิตภัณฑ์หลักๆของศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะวันนี้เราจะ ไปทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่เราก็ต้องรู้ผลิตภัณฑ์หลักของเขาด้วยเนาะ ศรีกรุงโบรกเกอร์เองนะคะมีผลิตภัณฑ์หลักๆอยู่ก็คือ1นะคะพรบประกันภัยรถยนต์อันนี้มาเป็นหลักเลยนะ ถ้าวันนี้นะคะใครยังบอกว่าเอ้ยยังไม่รู้จักหน้าตารางกรมธรรม์เลยเป็นแบบไหนให้รีบกลับไปดูเลยนะคะว่าหน้าตารางกรมธรรม์มีแบบไหนบ้างนะคะประกันรถยนต์มีกี่ประเภทนะคะพรบแต่ละประเภทราคาเท่าไหร่นะคะอันนี้ค่ะจะเป็นผลิตภัณฑ์หลักๆของศรีกรุงโบรกเกอร์เนาะส่วนผลิตภัณฑ์หลักอีกอย่างหนึ่งของศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะก็คืองานในส่วนของฝั่งประกันชีวิต นะคะซึ่งวันนี้พันธมิตรของฝั่งประกันชีวิตเนี่ยเราก็มีมากกว่า10บริษัทเลยนะคะมีผลิตภัณฑ์ฝั่งประกันชีวิตมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสะสมทรัพย์นะคะลดหย่อนภาษีนะคะหรือจะเป็น ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษานะคะก็มีนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะที่ศรีกรุงโบรกเกอร์มีไม่ว่าจะเป็น ประกันวินาศประกันอัคคีภัยบ้านประกันโรงงานประกันขนส่งนะคะประกันการเดินทางประกันอุบัติเหตุอิงจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้านึกถึงประกันนะคะวันนี้ค่ะเรามีรหัสเดียวกับศรีกรุงโบรกเกอร์ สมาชิกสามารถทำธุรกิจแบบครบวงจรได้เลย นะคะก็เป็นพื้นฐานผลิตภัณฑ์ซึ่งวันนี้อิงก็ไม่ได้เจาะลึกนะคะทีนี้ค่ะพอเรารู้จากบริษัทรู้จักทีมงานแล้วนะคะแล้วรู้จักผลิตภัณฑ์หลักๆของบริษัทแล้วนะคะเรามาดูกันค่ะว่า ตัวที่4นะคะระบบนะคะที่ทีมงานเรามีให้เนาะทิพย์วิจิตรเองมีอะไรให้กับสมาชิกในทีมงานบ้างนะคะก็คือเว็บไซต์นะคะที่พี่ตั้มนะเป็นคนทำขึ้นมาพัฒนาระบบขึ้นมาให้กับพวกเราในตัวเว็บไซต์เองนะคะก็จะเป็นเว็บไซต์ของทีมงานอันนี้แยกจากบริษัทนะคะเฉพาะสมาชิกที่เป็นทีมงานทิพย์วิจิตรเท่านั้นนะคะก็จะมีตัวนี้นะคะสามารถเอาไปใช้ได้ก็คือจะเป็นนามบัตรให้ฟรีเป็นลิงก์การโฆษณาต่างๆนะคะรวมถึง ตัวของใบสมัครสมาชิกออนไลน์ด้วยนะคะก็ไปฝึกไปดูวิธีการใช้เนาะตัวนี้ก็จะล็อกอินผ่านตัว 20 Insure นะคะเป็นเว็บไซต์ของทีมงานนะคะต่อมานะคะเรารู้จักระบบของทีมงานแล้วเนาะมารู้จักระบบของบริษัทกันค่ะ ตัวบริษัทของศรีกรุงโบรกเกอร์เองนะคะก็จะมีเป็นเว็บไซต์บริษัทนะคะรวมถึงการเก็บรวบรวมนะคะรายงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรายงานการสร้างรายได้ของสมาชิก นะคะรายงานทีมงานในทีมงานของสมาชิกการเช็คเบี้ยแจ้งงานผ่านระบบรายงานต่างๆนะคะซึ่งศรีกรุงโบรกเกอร์เองก็มีการเก็บรวบรวม เหมือนเป็นคลังอะค่ะ รายงานให้กับท่านเลยวันนี้สมาชิกสมัครเข้ามาเท่าไหร่คะ200 บาทเนาะ ระบบพวกนี้บริษัทลงทุนไป หลักหลายล้านนะคะเพื่อเก็บข้อมูลเพื่อให้สมาชิกได้เข้ามาใช้งานระบบในการต่อยอดธุรกิจนะคะวันนี้เองจริงๆแล้วรวมยังไม่ได้พูดถึงตัวของเจ้าหน้าที่บริษัทอีกนะพวกเราเนี่ยที่เป็นสมาชิกเนี่ยก็คือเหมือนเจ้าของกิจการนะคะวันนี้เราเปิดรหัสมา200 บาทเราไม่ต้องไปเช่าสำนักงานใหญ่ นะคะเราไม่ต้องไปสร้างไปจ้างสร้างเว็บไซต์นะคะเรา สามารถใช้นะคะระบบต่างๆที่ทีมงานแล้วก็บริษัทมีให้ได้เลยในการเริ่มต้นธุรกิจ นะคะรวมถึงนะคะวันนี้เองนะคะเรามีทีมงานแบบนี้นะคะก็จะมีระบบการเรียนรู้เนาะที่พวกเราเนี่ยค่ะเข้ามาเพื่อแชร์นะคะประสบการณ์ต่างๆในการทำงานไม่ว่าจะเป็น ประสบการณ์ที่ถูกหรือประสบการณ์ที่ผิดพลาดไปแล้วนะคะให้กับสมาชิกใหม่ๆด้วยนะคะเพื่อให้สมาชิกใหม่ๆเนี่ยได้ดำเนินธุรกิจ ไปในทางที่ถูกต้องเลยไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการเรียนรู้เองเนาะก็ เป็นสิ่งพื้นฐานนะคะที่สมาชิกใหม่ๆหรือว่าคนที่กำลังจะตัดสินใจเข้ามาสู่ธุรกิจนะต้องรู้นะคะก็เป็น5สิ่งนี้นะคะสำหรับวิดีโอถัดไปหรือ EP ถัดไปเนี่ยพวกเราก็จะมาลงลึกนะคะเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็จบนะคะ5สิ่งนะคะที่สมาชิกใหม่นะคะแล้วก็ผู้ที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจใหม่ๆเนี่ยควรรู้ค่ะ